สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้รู้ถึงสรรพคุณของตัว mulberry ไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเพื่อนๆหลายคนนะคะ อาจจะยังมีข้อสงสัยนะคะ ว่าแล้วเราจะไปหาซื้อรับประทานได้ที่ไหนนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ค่ะเก๋จะขอแนะนำ mulberry organic นะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอ maesai จังหวัด chiangrai นะคะ ซึ่งคงจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นะคะ นอกจาก Worldgrow Organic Farm แห่งนี้ค่ะ และที่นี่นะคะ เราก็มีแปลงปลูก mulberry มาตรฐาน Organic Thailand นะคะ แล้วก็มาตรฐาน EU นะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานเกษตรอินทรีย์สหภาพยุโรปนะคะ โดยที่บริเวณใกล้ๆแถวนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวต้นน้ำนะคะ ที่มีแหล่งน้ำตามธรรมชาติที่มาจากดอยนางนอนนะคะ แล้วก็ยังมีภูมิอากาศรวมไปถึงชัยภูมินะคะ ที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของ mulberry ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะทำให้เรานะคะได้ผลผลิตนะคะ ทั้งดกแล้วก็รสชาติดีแบบสุดๆเลยค่ะ และที่นี่นะคะยังสามารถเก็บเกี่ยว mulberry ได้เป็นจำนวนมากค่ะ โดยที่นี่นะคะเราก็ปลูก mulberry นะคะ สายพันธุ์เชียงใหม่ 60 นะคะ ซึ่งจุดเด่นของพันธุ์นี้นะคะ ก็จะให้ผลที่มีขนาดใหญ่นะคะ รสชาติหวานอมเปรี้ยวนะคะ เหมาะแก่การบริโภคทั้งสดแล้วก็แปรรูปเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เกดจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูผลิตภัณฑ์น้ำลูกหม่อนแปรรูปของทาง Worldgrow นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการตอบรับแล้วก็ได้ความนิยมสูงที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะหลังจากที่เราคัดเลือกลูก mulberry หรือว่าลูกหม่อนของเรานะคะ ที่มีลักษณะสุกงอมเต็มที่แล้วนะคะ เราก็จะนำผล mulberry ของเรานี้นะคะ เข้ามาสู่กระบวนการแปรรูปนะคะ ซึ่งวิธีการแปรรูปของเราเราก็จะทำเป็นแบบพาสเจอไรส์นะคะทำเป็นน้ำลูกหม่อนเข้มข้น 100% นะคะ แบบพาสเจอไรส์นะคะ โดยที่เราจะไม่มีการเติมน้ำตาล ไม่ใส่สารกันเสียนะคะ จึงทำให้เราได้ผลิตภัณฑ์น้ำลูกหม่อนเข้มข้น 100% เนี่ยที่มีรสชาติที่หวานกลมกล่อมอร่อย แล้วก็ถูกใจทุกๆคนเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์น้ำลูกหม่อนเข้มข้น 100% ของ Worldgrow นะคะ เราก็จะมีทั้งหมด 2 ขนาดนะคะ ก็คือขนาดขวดใหญ่นะคะ 700 ml นะคะ ซึ่งสามารถที่จะรับประทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ และอย่างที่เก๋บอกค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่สารกันเสียนะคะ ดังนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์นะคะ ในส่วนของตัวขวดนี้นะคะ สามารถที่จะเก็บได้นะคะ เป็นระยะเวลา 2 ปีนะคะ หากไม่มีการเปิดนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราเปิดแล้วเนี่ยเราจะต้องเก็บไว้ในอุณหภูมิเย็นนะคะ หรือว่าในตู้เย็นของเราเนี่ยค่ะจะสามารถอยู่ได้ 7-10 วันนะคะ แล้วก็อีกขนาดหนึ่งเลยนะคะ ก็จะเป็นขนาดแบบพกพาพร้อมดื่มนะคะ ก็จะเป็นตัว mulberry 100% นะคะ ตราหม่อนแก้วนะคะ ขนาด 50 ml นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเก๋ก็มีสูตร ตัวผสมถั่งเช่าเข้ามาด้วยนะคะ สำหรับวิธีการรับประทานน้ำลูกหม่อนเข้มข้นของ Worldgrow เรานะคะ เราก็จะมีการแนะนำให้รับประทานอยู่ 2 ช่วงเวลาค่ะ ช่วงเวลาที่1นะคะ เราจะแนะนำให้ดื่มตอนหลังตื่นนอนทันทีนะคะ เนื่องจากว่าน้ำลูกหม่อนค่ะ จะช่วยในเรื่องของการล้างเมือกมันนะคะ ที่อยู่ในลำไส้ใหญ่ของเรานะคะ สามารถที่จะช่วยในการให้ระบบขับถ่ายของเราในเช้าวันนั้นนะคะ สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วงเวลาที่2นะคะก็คือในช่วงก่อนอาหารเย็นค่ะ จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะรับประทานอาหารได้มากขึ้นนะคะ ช่วยในเรื่องของการเจริญอาหารนะคะแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการที่ทำให้ระบบย่อยของเราเนี่ยทำงานได้เป็นอย่างดียิ่งขึ้นค่ะ ปัจจุบันนะคะเราก็มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์น้ำลูกหม่อนเข้มข้นนะคะ อยู่บน e-marketplace นะคะไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee นะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของร้านขายของฝากนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็จะมีอยู่ 2 จุดนะคะ ก็คือร้านมีใจอยู่ที่ปตทแม่เหียนะคะ แล้วก็ร้านสปาสมุนไพรนะคะ อยู่ที่บิ๊กซีแม่เหียด้วยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์นะคะ สามารถที่จะสอบถามเข้ามาที่เก๋ได้นะคะ หรือว่า add เข้ามาที่ Line แอดของทางบริษัทนะคะ เราก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ ให้กับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจในตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปยาวๆนะคะ 3 EP นะคะสำหรับการแนะนำนะคะ ในส่วนของตัวผลไม้ที่ชื่อว่า mulberry นะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ คงจะได้ความรู้จากคลิปไปไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจในเรื่องราวของเกษตรอินทรีย์นะคะ สามารถที่จะกดติดตามเก๋ได้นะคะ ที่ช่อง YouTube เก๋ Worldgrow นะคะ กดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถที่จะได้รับข่าวสารเรื่องเกษตรอินทรีย์ดีๆก่อนใครเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เก๋กับรายการพี่ชวนเที่ยวน้องชวนทำนะคะ ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะสำหรับคลิปหน้าค่ะ เก๋จะชวนเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวไปทำอะไรนะคะ อย่าลืมติดตามเก๋ได้ที่นี่ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย